มันเจ็ดแน่เลนเนี่ย
บัตรทันแล้วได้อยู่
ลงหัวหน้า
ครับก็ ค่ำคืนนี้นะครับอ่างเก็บน้ำแม่หาดหรือว่าอ่างเก็บน้ำป่าซางอ่อนนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับก่อนเข้านอนเดี๋ยวนี้ลงเบสกัน
เป็นอำเภออย่างไรเนี่ย
เรียบร้อยอำเภอลี้ครับ มันชื่ออ่างป่าซางอ่อนอย่างไรเขาก็บอกนะครับลงเบสเรียบร้อยแล้วครับ
อำเภอลีเหรอภูมิ
ครับ ลงเบสกันเรียบร้อยนะครับกระเดียวสกกรรมน้อยภูมิ กับทีมงานนะครับไอ้เจมป่าสันเขื่อนกับอาจารย์โอนะครับไอ้เจมนะครับอาจารย์โอนะครับ
คนซุ่มยิงเลย
กระเดียวก็ สกกรรมก็สำหรับคืนนี้นะครับ ฝันดีผียุบหัวกันทุกท่านนะครับฝันดีผีหลอกนะครับ แล้วปะกันวันผูกมาเจ้านะครับ ครับฝันดีทั่วแน่ครับ สวัสดีครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอรุณสวัสดิ์พี่ๆน้าๆพานเฟซทุกท่านนะครับ วันนี้ป้ากันเช่นเคยครับในช่องวิถีชีวิตชาวบ้านกับน้อยภูมินะครับทุก ทุกวันอาทิตย์นะครับหรือว่าวันอื่นๆนะครับ ครับก็สำหรับใน ติดนี้นะครับ ก็ได้มาออกหมายกันที่ อ่างเก็บน้ำห้วยป่าซางอ่อนนะครับหรือว่า อ่างเก็บน้ำแม่หาดนะครับ อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้มาไกลนะครับ ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ อย่างผลที่ผลสรุปที่ได้เห็นนะครับก็คือ เขาไปกันกันที่บ่อป่าวังโยชน์ฟิชชิ่งครับเป็นบ่อของพี่อ้อมไอเดชกันนะครับ ก็แบบว่าน้อยภูมิก็รอดไปรอดปามกันไปสองแต้มนะครับ ในส่วนของอาจารย์โอนั่นรอดปามแบบเต็มๆนะครับได้สวายไซส์เบอร์เบอร์นะครับไซส์หกไซส์เจ็ดไซส์แปดนะครับ ตามตัวตามที่ ตามที่ได้น้อยภูมิได้เอาลง ในวิดีโอนะครับ ครับก็สำหรับ วันติดเนียงอี้นะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนี่ก็ เป็นไปด้วยกระหมอกนะครับ หมอกก็เต็มหัวน้อยภูเหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เจ้านี่ ก็ต้องอรุณสวัสดิ์กับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านเนี่ยครับนะครับ วันนี้ท่านไหน ไปทางใด ไปหมายไหนนะครับบ่อตกปลาไหนขอให้โชคดีหมั่นแหมนะครับ โชคดีมีใจทั่วหน้ากันทุกท่านนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้โปรดติดตามรับชมว่าจะมีอย่างกันเกิดขึ้นนะครับ ครับ ครับอาจารย์โอนะครับ ขึ้นมากับลาประเดินตัวแรกนะครับ
มา แล้วครับหนึ่งตัวยี่สกครับ
ยี่ซกไหมครับพี่
ยี่สกโอ้ยไส้ไก่เต็มปากนะครับอาหาร อาหารของ หมูเฮานะครับเจมส์ฟิชชิ่งร้านนาชาแนลครับมาแล้วครับยี่สกปอกไส้ไก่เต็มปาก
นี่นะครับ มาแล้วครับ
อ้าวหนึ่งตัว
ของอาจารย์โอเปิดประเดิมความแมนกันนะครับ ไซส์สวยอยู่นะ
ยี่สกปอก
ปอกปอก ปอกอย่างปอกเก้าอ่ะพี่
เดี๋ยวปอกเก่าแน่ต้องกลัว
หืม
สองเด้งสามเด้งแหมกำเนอะเดี๋ยวนะ
ปอกเก้าสามเด้งเลยเนาะ
รับชมกันต่อไปครับมาละป่ามาเราใส่กระชังก่อนผม
โคดำเหมือนกันมาเลย ครับก็เดี๋ยวนี้เวลาสิบโมงนะครับ ป่าก็เริ่มเงียบแต่แต่เช้ามานี่ป่าน้อยต้อนรับเป็นอย่างมากนะครับหลายท่านก็ได้ไปหลายตัวนะครับ แต่ขวายๆมาวันนี้ก็ เริ่มแห้งกันไปครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับ ครับก็สำหรับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่แต่ว่ามาถึงวันนี้นะครับแต่เช้านี่ก็อาจารย์โอมผมก็ จัดกันไปที่หนึ่งแต้มครับประเดิมความหมานกันที่ยี่สกปอกนะครับไซส์สวยเยอะนะครับ ก็ยังว่านะครับ เดี๋ยวจากนี้เหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวน้อยภูมิมาอัปเดตให้ ให้ท่านรับชมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็โปรดต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตามที่เป็นข่าวมานะครับที่ว่ามีผู้คนติด โควิดที่หลายรายนะครับที่ว่า เกิด โควิดระบาดนะครับผมก็ ก่อนอื่นผมก็ ฝากความห่วงใยไปถึงพี่ๆแน่ๆนักตกปลาทุกท่านพรานเบ็ดทุกท่านนะครับ อย่างน้อยจอมเบ็ดนี่ก็ควรจะ เว้นระยะห่างใส่ผ้าปิดปากครับ ขณะเดียวนี้น้อยภูมิก็ ใส่ผ้าปิดปากตัวนะครับตั้งในเนี่ยนะครับ ขนาดเบ็ดแต่ละการนี่ก็ยังเว้นระยะห่างได้คนเราก็ต้องเว้นระยะห่างกันได้นะครับ เบ็ดหน้าดีนี่ยังเว้นระยะห่างเป็นเมตรเมตรห้าสิบนะครับ ครับ ด้วยความห่วงใยนะครับจาก ช่วงวิถีชีวิตชาวบ้านกับน้อยภูมินะครับ ขอของท่าน เลาะแล้วเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับในเรื่องเลวร้ายอย่างมูนี้นะครับ ครับเดี๋ยวจากนี้ก็โปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ
ตกลงแปลกๆเลย
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่วงห้าโมงแมลงนะครับก็ถึงเวลาที่ว่าน้อยภูมิจะต้องเก็บเบ็ดปิกบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าปิกไปถึงบ้านเสร็จเดี๋ยวน้อยภูมิก็จะต้องไป ทำความสะอาดบ่อกบนะครับที่ที่น้อยภูมิเลี้ยงนะครับ ครับก็สำหรับแมลงวันนี้นะครับ ทั้งผลงานทั้งวันนี่ก็ถือว่า พอมีลุ้นนะครับแน่ทำให้แน่ตื่นเต้นนะครับเตะกับปอ เตะกับปอแค่ตะใดนะครับแต่ก็มีกลิ่นนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับมันก็ผีเข้าผีออกเนาะว่ามัน เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวครับดีบดีเดี๋ยวนี้เจ็บหัวเจ็บหัวงบครับโอ้โหว่าปีนี้อย่างนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนี่ก็เดี๋ยวผมน้อยภูมิจะปาไปฮื้อพอนะครับว่า ผลงานในภาพรวมของทีมงานทั้งวันวันนี้นะครับ
ตาเขียว
จะปอหน้ากออย่างนี้ครับอาจารย์โอก็ว่าตาเขียวนะครับตัวเก้าก็หลอดปามไปแล้วนะครับสองข้างผมก็หลอดปามไปแล้วครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวบ่ฮื้อไปการเสียเวลาเดี๋ยวปาไปฮื้อพอผลงานก่อนนะครับ นี่ครับ อาจารย์โอกับไอ้เจมกำลังลุ้นนะครับ ทุ่นของน้อยภูมิก็ ตั้งพออย่างกระเสาธงอยู่กลางน้ำนะครับ นี่นะครับกระชังที่หนึ่งนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับ
ทีมงานกับทางแห้งครับ
นี่นะครับ กระชังที่หนึ่ง มีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือว่ากินเบ็ดหน้าดินนะครับ กระชังอันนี้ เขาแยกฮือ ฮือกันเลยนะครับ เขาเปิดสามกันนะ เดี๋ยวมาพอนะครับกระชังสปิวนะครับ กระชังสปิวนะครับ เดี๋ยวว่าวันนี้จะมีกี่แต้มนะครับโอ้หนักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับหลายตัวครับเล็กๆน้อยๆก็หลอดแปมกันไปนะครับ แล้วก็ ครับ
โดนแต่ตั้งคำเดียวน่ะ
ก็ สำหรับ ประเดี๋ยวนี้นะครับ
โดนออก ถึงหลวดรุดไปเหรอ
ก่อนอื่นนะครับน้อยภูมิต้อง ต้องนำช่องวิถีชีวิตชาวบ้านกับน้อยภูมินะครับรายรายการจากท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ
โอ้บอกเป็นแล้วกะผมมุงชายฟังอ่ะ
ปัจจัยเพจนะมันชื่อเฟซผมนะ <laughs> ครับ
เปิดกำลังไหลอะจัง
กับเดี๋ยวผมก็จะต้องนำช่องวิถีชีวิตชาวบ้านกับน้อยภูมิครับ จาก รายการกันไปครับ สำหรับติดแน่นะครับ ยัง ยังเหมือนเนี่ยเหมือนนอนแห้ซิปแห้ซิปนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าผมน้อยภูมิมีโอกาสนะครับผมก็ ผมก็จะ ไปจอมเบสนะครับถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้ไปจอมเบสก็จะเป็นการรีวิวเรื่องเกี่ยวกับ
เบรกล้อปุ๋ย
ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะครับ ครับก็สำหรับใน ติดแน่เนี่ยครับถ้าเกิดว่าถ้าถ้าท่านต้องการติดตาม ข่าวสารว่าน้อยภูมิ
เบรกล้อจะสลบ
จะไปกันที่ไหนนะครับผมน้อยภูมิก็จะแปะลิงก์ เฟซบุ๊ก น้อยภูมิไว้ข้างๆนี่นะครับ ข้างๆนี่นะครับ ครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ มิตรรักแฟนเพลงแล้วก็พี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันตลอดมานะครับทั้งเรื่อง ในการเลี้ยงกบทั้งเรื่องในการจอมเบสนะครับ ผมน้อยภูมิก็ขอกราบขอบพระคุณนักๆนะครับ ครับ ในก็ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าท่านจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สำหรับในคลิปนี้ผมต้อง ขอตัวแต่เพียงแต่อี้ก่อนครับก่อนอื่นนี่ผมจะทิ้ง ทิ้งท้ายนะครับ กับภาพบรรยากาศก่อนปิกบ้านนะครับ รอบบริเวณอ่างเก็บน้ำว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราจะปะกันใหม่นะครับในคลิปหน้าว่าจะเป็นที่ไหนนั่นก็ โปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมน้อยภูมิต้องขอตัวก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อาจารย์ก็เอาที่ทางนั้นกันนะ